สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายชัยมงคลนะครับผมวันนี้ อยู่กับควานสวรรค์นะครับ ควานสวรรค์กับชัยมงคลนะครับ นี่ครับก็วันนี้จะมีข่าวดีๆ มาแจ้งพี่น้อง FC ช่อง พายชัยมงคลนะครับ ผมวันนี้ นี่ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
นี่ครับก็ควานสวรรค์นะครับ เป็นพ่อของควานต้นนะครับ
เอาเลยครับเร็วครับเชิญ
นี่รูปหล่อก็ หลังจากห่างหายไปได้หลายวันนะครับผม ก็จะมีข่าวมา
ครับ
บอก FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ผู้ที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับ นี่ เดี๋ยวมาคุยกับไอ้ควานสวรรค์นะครับ
ครับผม
นี่ครับก็เป็นจะไดคือห่างหายไปโดนเลยครับ ไอ้ช่องบ่ได้เห็นได้ลงคลิปลงอันนี้เพิ่นเป็นจะได
ก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ อันนี้ไปได้ครับก็มีงาน หลายอย่างครับ อยู่ ทางบ้านครับผม
ครับ
ครับใช่ก็ฝากติดตามกันนะครับเด้อ สำหรับ
นี่การเนื้อโตของ
คน
ไอ้ ชัยมงคลก็สิเปื้อนตมแน่เนาะควานสวรรค์เนาะ
แม่นครับเพราะว่ามันฮ้อนครับช่วงนี้ครับอากาศร้อน
กะ ฝนตกมาน้ำก็ได้เล่น
ครับ
โค่นนี่ละเนาะ
ครับผม คือว่า
ครับ
เขาก็ให้เขาเรียนแน่ครับเพราะเดือนนั้นเขาจะสมบัติกระด้างครับตัวหยาบกระด้าง
ครับ
ถึกน้ำถึกยังก็สิสมบูรณ์นะครับมาดิมาเร็วเฮ้ยเห็นไหม เฮ้ย
กับผม
เห็นไหม เห็นไหม
ควรรักกสิมาแจ้งข่าวพี่น้อง FC เด้อครับเด้อพอดี ควรต้นกับควรสวรรค์นี่ครับ เพิ่นกะ สิมาดูแลช่อง เนาะหัวหน้าเนาะ
แม่นครับผม
ดูแลช่องไพ่ชัยมงคลแบบเต็มโตครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นได้ให้ น้องไส้ของควรสวรรค์นี่ครับ
คนดูแลแทน
เป็นคนดูแลเฮ็ดแล้วกะ เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาครับบ่ค่อยมีเวลาก็เลยสิให้ น้องต้นกับควรสวรรค์กับพ่อเพิ่นนี่แหละครับได้มาเฮ็ดแทน เฮ็ดคลิปเฮ็ดนี่ก็สิเป็นของ ควรสวรรค์กับน้องต้นสองคนนี่แหละเนาะ
ครับผม
ครับให้มาดูแลแทนเด้อพี่น้องเด้อกับฝาก เขามาเบิงมาชมกันหลายๆครับฝากติดตาม ควรต้นกับควรสวรรค์นำเพิ่นสิเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมครับผมนี่ละ
มาดิมา มา
นี่ละครับกะ
เอา
ที่ว่าห่างหายไปว่างหันกะย้อนเพิ่นบ่มีเวลานี่ละเนาะควรสวรรค์เนาะ
ครับผม
คนที่เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะเป็นน้องชายเพิ่นนั่นล่ะครับ
ครับ
เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาก็เลย เพิ่นก็สิได้ ให้พี่ชายกับหลานเนาะวันนี้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาอยู่กับช้างตลอดครับ วันนี้ก็สิให้ คนที่เพิ่นได้อยู่กับช้างตลอดได้เฮ็ดแล้วก็สิได้ถ่ายคลิปดีๆให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนี่ล่ะครับ
ครับ
นี่แหละครับก็ฝากน้ำเด้อครับเด้อฝาก ติดตามควรสวรรค์น้ำครับกับควรต้นน้ำครับผมนี่กะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวกะสิให้เพิ่นเอาชัยมงคลไปลงน้ำครับเพราะว่าเพิ่นอยากน้ำแน่แล้ว
อาบน้ำครับผม ครับต้นก็จะอาบน้ำครับ
ไป ครับ นี่แหละครับท่าน้ำ
นี่บอกครับ
กับเพิ่นควรสวรรค์เพิ่นกะ
เอา
โดนๆครับเพิ่นจังได้มาหาชัยมงคลเที่ยหนึ่งเพราะว่าปกติสิเป็นควรต้นเนาะ
ครับผมอันนี้เป็น ข้อสำรองครับ
ควรสำรองของควรต้นเนาะ
เวลา ไอ้คนเขามีธุระ
ครับ
แต่โดนๆครับผม
ช่วงนี้ก็ อ๋อครับ
ครับวันนี้ครับ ถือว่าเกือบเดือนสองเดือนเลยครับนี่กำลังเดินมาหาครับพระเจ้ามงคล
ครับ
ก็เขายังจำได้อยู่ครับ
จำได้คือเก่าแล้วเนาะคนในครอบครัวก็จับได้บายได้ทุกคนแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ครับ นี่
มาอาบน้ำอาบน้ำครับ
ไปอาบน้ำไปลาไป
โอ้ ไป
นี่แหละครับเจ้าของช่องนุ่มรูปล้อครับผม กับมือนี้คนต้นเพิ่นก็ได้ติดภารกิจครับ ก็ได้ให้พ่อนี่ละ ให้ควรสวรรค์นี่ละครับเพิ่นมา ดูแลมาพัดสร้างให้มือนี้ครับ นี่แหละให้เพิ่นกินน้ำให้เรียนน้ำก่อนครับ
ไป ไป
สไลเดอร์ลงเลยได้ครับพี่น้อง มือนี้กะ ควรรักก็ได้ มาเป็น มือภาคจำเป็นครับ มาเป็นลูกน้องควรต้นกับควรสวรรค์นี่แหละมาเว้ามาจาให้พี่น้องได้ฟังครับ กะควรรักกะสิ ได้เบิ่ง ได้ซอยดูแลช่องของเพิ่นนำครับเพราะว่า คนใหม่เนาะควรสวรรค์เนาะ
ครับผม
กะเพิ่นกะยังบ่ทันฮู้อีหยังหลายครับ กะมาเฮ็ดต่อจากน้องชายครับ
มา มา
นี่ เพิ่นกะสิถูโต คัดเนื้อคัดโตให้ครับ เป็นสร้างนุ่มๆรูปหล่อครับ นี่ สิได้ถูได้คัดให้
ล้างน้ำครับผมอาบน้ำให้ครับช่วงเย็นๆครับ
นี่ครับ
หลังจากเรียนโค่นเรียนดังมาทั้งมือทั้งวันแล้วครับผม ตอนเย็นมากก็ลงน้ำอาบน้ำให้อีกรอบนึงครับ
นี่ครับโอ
เอา
้
อาบน้ำครับแต่ไม่สมบูรณ์ครับไปสร้างมันมีธรรมชาติครับ
โอ้ครับ นี่แหละครับ
แต่ธรรมชาติครับ
วันนี้กับพี่น้อง FC ทุกท่านก็สิได้เบิ้งไอ้ แบบเต็มโตครับ
เอาเนี่ย
ก็ควรสวรรค์เพิ่นก็บ่ได้ไอ้ต้องอาบต้องถูก่อนครับถูให้อาบให้ก่อน ล้างเนื้อล้างโตให้ครับ ก็ชัยมงคลก็เป็นช้างที่นิสัยดีครับ เพิ่นก็
เอานี่โอ้
บ่เคยเลือกมะเลือก
เอา
นี่แหละคนในครอบครัวก็อันนี้ได้ครับ
นิ่ง น่าจะไม่แล้ว ห้อยใหม่ๆต้น แต่ว่าข้างหัวนี่บ่เคยเห็นยังใช่ใช่เอากัน
นี่ครับ ให้อาบน้ำให้ก็ได้ครับ
เอา
นี่แหละครับอาบไปถูไปครับ ขัดเนื้อขัดโตให้เพิ่นครับ โตดำแล้วพี่น้องสะอาดแล้วครับบัดนี้
โอ้โหกระตกเข้าสู่เลย
กินน้ำบ่ล่ะ
กินแล้ว
กินน้ำแล้วครับเพราะว่าไอ้ชัยมงคลนี่เพิ่นสิบ่ค่อยกิน น้ำมือครับเพิ่นสิลงไปแล้วก็กินเลย
ไปมา มา มา
ครับบัดนี้ก็สิได้เอาชัยมงคลขึ้นแล้วครับ
โอ้ย
นี่แหละครับหลังจากเอาชัยมงคลได้กินน้ำแล้วครับเรียบร้อย ควรสวรรค์ก็สิเอาน้องชัยมงคลไปผูกป่าครับบัดนี้ให้กินอาหารตามธรรมชาติครับ เดี๋ยวตามไปเบิ้งพี่น้อง นี่แหละครับฝนตกลงมากอะ อากาศแจ่มใสดีพี่น้องบัดนี้กะ ใบไม้ใบไหล เป็นหญ้าเป็นเครือกะเริ่มเขียวชอุ่มครับ นี่ ฮะ ขึ้นเทิงเลย ตามไปเบิ้งครับ ก็ฝนตกมาแน่ครับก็ที่มีน้ำมี หนองแน่ครับบัดนี้ เดี๋ยวผมควรรักกับสิได้ผ้า ควรสวรรค์ไปผูกครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้มาครับมื้อนี้มาเป็นตัวแทนของควรต้น ออกไปทางพุ่นเลย พุ่น ลงไปพุ่น พุ่น ซ้ายมาซ้ายมา พี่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  นี่ครับตามไปเบิ้งครับ นี่นะครับก็ถึงแหล่งอาหารของชัยมงคลแล้วนะครับผมนี่เราก็จะได้ ให้น้องอยู่ป่านะครับ วันนี้อาหารก็เยอะนะครับ นี่กินหญ้าอย่างสบายใจนะครับ นี่แหละครับ ครับก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องพายชัยมงคลครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานได้ทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ